ห่อหมกไข่ปลาตะเพียน ไข่ปลาตะเพียนที่ทำปลาส้มนั่นแหละ บวกกับซื้อเพิ่มนิดหน่อยไม่เยอะ จัดการล้างให้สะอาดล้างหลายๆน้ำด้วยแป้งมันดับคาวหน่อย เทใส่ชามผสมแล้วตามด้วยพริกแกงที่โขลกพอละเอียด ส่วนผสมของพริกแกงก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมไทยข่านิดหน่อยกระชายนิดหน่อยตัดคาวและดอกเกลือ คนไข่ปลาและพริกแกงพอเข้ากัน แล้วตามด้วยไข่ไก่1ฟองห่อหมกจะได้ไม่แข็งเกินไป คนพอเข้ากันแล้วเติมความหอมด้วยใบมะกรูดซอยละเอียด จากนั้นปรุงรสด้วยดอกเกลือน้ำตาลทรายไม่ขัดสีน้ำปลานิดหน่อยปลาร้านิดหน่อย ในส่วนของปลาร้าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบเบามือ แล้วใส่ผักเพิ่มความหอมด้วยต้นหอมและใบแมงลัก ที่จริงต้องมีผักชีลาวด้วยนะเนี่ย ดันลืมซื้ออดเลย ใส่ผักแล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันแบบเบามือ ไข่ปลาเสร็จแวบไปตัดใบตองหลังบ้านแป๊บนะ เช็ดทำความสะอาดใบตองเรียบร้อย เราจะห่อแบบกระทงและห่อแบบห่อหมกค่ะ ตักไข่ปลาใส่กระทง กระทงต้องไม่รั่วนะคะ เดี๋ยวไข่ย้อย โอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวไข่หยด โอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวไข่รั่ว อ่ะ เพ้อเจ้อไปนิดนึงและทำการห่อหมกต่อเลยดีกว่าเนอะ อันนี้แบบห่อหมกกลัดด้วยไม้ ใช้ใบตองห่อหลายๆชั้นหน่อยเพราะหมกไข่ปลาเราเหลว ใบตองต้องลนไฟให้เหนียวก่อน ถ้าใช้เลยแตกแน่นอน ระหว่างที่ห่อหมกตั้งน้ำให้เดือดรอเลยจ้า อ่ะ นำขึ้นตั้งไฟในน้ำเดือด ปิดฝานึ่งสัก 15 นาทีน่าจะได้ ระหว่างนึ่งกลิ่นก็ตีจมูกไปสิหอมมาก สุกแล้วเปิดผ้าอบพบกลิ่นไข่ปลา โอ้โห น่ากินหอม ตักใส่ถาดเสิร์ฟได้เลย ก่อนหน้านี้ทำห่อหมกไข่ปลาสร้อย อร่อยอะ มาดูเนื้อแบบกระทงและแบบห่อหมกกัน ตักดูแบบห่อหมกเนื้อก็จะนุ่มไม่แข็งเลยอะ ไม่แข็งก็เพราะมีไข่ไก่เป็นส่วนผสมนี่เอง ลองตักดูแบบกระทงไม่ต่างกันมากเลยจ้า ไข่ปลานี่เป็นเม็ดๆมันๆเลยอะ เคี้ยวเพลินอร่อย ตักข้าวสิคะ รออะไร